สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางรัสเซียนะครับ ประจำค่ำคืนวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับ ก็มาลุ้นกันรอบแรกครับสำหรับรัสเซียอังกฤษเยอรมันเนาะ เบาๆไปก่อนแล้วกันครับ รัสเซียเมื่อวันศุกร์เจาะ บนล่างตรงๆนะครับ เจาะบนล่างตรงๆ แปดเจ็ด อะไรผมขอดูแป๊บนึง แปดเจ็ดหนึ่งสอง โอเค ก็ขอให้ความต่อเนื่อง มาถึงสัปดาห์นี้ครับ <laughs> วันนี้รัสเซียเปิดที่ลบ เอ้ย เปิดที่บวกครับ ศูนย์ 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 สอง หนึ่ง ห้า เดินสุดที่จับได้ชอบตัวเปิดเนี่ย ขอดูแป๊บนะครับ ไม่เจ็ด ไม่เจ็ด ก็สองอ่ะ เอาเจ็ดสองบวกกันแล้วกัน ห้าสองหกห้าครับ หนึ่งศูนย์สองนะครับ ห้าสองหกห้า หกสองเจ็ดห้า เจ็ดสองแปดห้า มัดศูนย์เข้าไปครับผม อาจจะได้ยินเสียงพัดลมแอร์นะครับ ก็ต้องขออภัย มัดศูนย์เข้าไปครับ อยากแตกสามตัว เอาศูนย์ไปมัด อยากแตกตรงก็เล่นสามกลับหกกลับไปนะครับเนาะ ก็ รอบแรก เดินสุดสองรองเจ็ดครับ ถ้าเจ็ดจะมากับศูนย์ ถ้าสองจะมากับห้า ผมว่านี้เนี่ย สงสัยจะศูนย์ สอง เจ็ด หรือศูนย์ หรือไม่ก็ศูนย์ เจ็ด ห้า มโนไว้ก่อนครับลุ้นกันครับตอนสี่ทุ่มห้าสิบสองนาทีครับ